สวัสดีครับ ผมสจ Nawin พยัคฆ์มาก ผู้ติดตามงานให้คุณลุงกิติบินชัย ที่นำงบประมาณนะฮะส่วนตัวมาเจาะบ่อน้ำบาดาลนะฮะแล้วก็ ต่อ submerse ให้กับสถานีตำรวจภูธรหนองมะโมง ขณะนี้ผมทดสอบน้ำไปได้1 ชั่วโมงครึ่งแล้วครับนะน้ำยังไหลปกตินะครับน้ำไหลปกติและใสมากครับใสมาก นะแล้วก็สัมผัสดูจากดมกลิ่นดูนะครับ ไม่มีกลิ่นนะฮะไม่มีกลิ่นเลยนะครับนะใสที่จะ ทำความสะอาดนะครับชะล้างอาบได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณคุณลุงกิติบินชัยเป็นอย่างสูงครับนะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะต่อเข้าระบบ นะฮะเข้าระบบนะเดินท่อนะฮะโดยช่างนะมาเตรียมอยู่แล้วนะครับ เดินท่อจากตรงนี้นะครับ ไปที่ถังนะฮะถังอยู่ทางด้าน สถานีตำรวจนะครับนะ เป็นระยะเวลาระยะทาง 85 เมตรนะครับ 85 เมตรนะฮะขอขอบคุณคุณลุงกิติเป็นอย่างสูงเลยนะครับ สวัสดีครับ